ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเอียนคาลาฮานตำนานนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลเชื่อว่าหงส์แดงในยุคของอาร์เนอร์ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จอย่างมากก็เป็นได้ ยุคของเจอร์เก้นคล็อปก็เหมือนกับบิลแชงลีย์เขาวางรากฐานให้กับทีมนี้และเป็นผู้จัดการทีมที่แฟนบอลต่างรักมากที่สุดผู้จัดการทีมคนต่อไปจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่คล็อปได้ทำเอาไว้เช่นเดียวกันกับที่บ๊อบเพสลีย์ทำหลังจากที่เขาได้รับส่งทีมต่อจากแชงลีย์เพสลีย์คว้าถ้วยรางวัลได้มากกว่าแชงลีย์ในท้ายที่สุดและผมไม่รู้ว่าอาร์เนอร์จะได้ถ้วยรางวัลกี่ใบแต่สโมสรอยู่ในตำแหน่งที่ดีและแข็งแกร่งมากในการแข่งขันทุกฤดูกาลจากนี้และเมื่อถูกถามว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลยุคนี้ที่เขาชื่นชอบมากที่สุดนักเตะที่ผมชอบมากที่สุดในตอนนี้นะเหรอแน่นอนว่าคนคนนั้นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมเคยเล่นในตำแหน่งของเขาแต่เขาเล่นด้วยวิธีที่แตกต่างและไม่เหมือนใครซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมมักที่จะเฝ้าติดตามดูการเล่นของเขามาเสมอ สกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของจารัดแบรนด์เวตจริงจากความคืบหน้าในเรื่องอนาคตของกองหลังดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เขาเตรียมที่จะทำการตัดสินใจในเรื่องอนาคตของเขาอีกครั้งหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้กับเอเวอร์ตัน แบรนด์เวตกำลังมองหาความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ไปแล้วเขาต้องการความสำเร็จและต้องการเล่นฟุตบอลในระดับสูงสุดและอยู่ในทีมที่มีโอกาสได้เล่นในเวทียุโรปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอแล้วในเวลานี้โดยเจ้าตัวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลแมนซิตี้สเปอร์และแมนยูไนเต็ดและทั้งสโมสรทั้งหมดนี้ก็มีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกัน ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าย้ายไปร่วมทีมกับบอร์นมัธด้วยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมอย่างลิเวอร์พูลเชลซีและเรอัลมาดริดอยู่บ่อยครั้งดีนฮุยเส้นหนึ่งในดาวรุ่งที่กำลังฟอร์มร้อนแรงและกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรชั้นนำของโลกมากมายในขณะนี้ กองหลังทีมชาติสเปนวัย สิบเก้า ปีมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์และเงื่อนไขนี้สามารถใช้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นสโมสรใดๆก็ตามที่มีความสนใจในตัวของเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าตัวเขาได้ในทันทีหากพวกเขายอมจ่ายเงินตามเงื่อนไขการปล่อยตัวให้กับบอร์นมัธหรือจะพยายามเข้าเจรจากับบอร์นมัธเกี่ยวกับการจ่ายเงินจำนวนที่สูงกว่าเล็กน้อยแต่มีโครงสร้างการจ่ายเงินที่ดีกว่าและผ่อนจ่ายเป็นงวดๆหลายงวดก็ได้ ทั้งนี้ยูเวนตุสจะได้ส่วนแบ่งจากการขายดีนฮุยเส้นในจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย เรดิโอมาก้ารายงานว่าจัสติน คลายเวิร์ดเปิดเผยว่าดีนฮุยเซ่นเพื่อนร่วมทีมบอร์นมัธของเขากำลังย้ายออกจากทีมหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ ปีกทีมชาติฮอลแลนด์วัย ยี่สิบห้า ปีให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ไม่สามารถช่วยทีมชาติเนเธอร์แลนด์เอาชนะทีมชาติสเปนในการดวลลูกจุดโทษได้สำหรับการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นลีกว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาน่าจะย้ายออกจากทีมเดอะเชอรี่ไปหลังจากฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไป สำหรับผมแล้วผมคิดว่าดีนฮุยเซ่นจะไม่อยู่กับเราในฤดูกาลหน้าคุณเองก็เห็นแล้วว่าเขายอดเยี่ยมแค่ไหนและเขากำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในเวลานี้ คลายเวิร์ดกล่าวในบาเลนเซีย กองหลังทีมชาติสเปนวัย สิบเก้า ปีมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมากกับบอร์นมัธในฤดูกาลนี้และด้วยผลงานที่ดีของเขาทำให้ถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ในที่สุดและแน่นอนว่าเขากำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่มากมายไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับ ยี่สิบสาม มีนาคมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในเนชั่นลีกโดยพ่ายแพ้กับทีมชาติสเปนในการดวลจุดโทษนับว่าเป็นสองสัปดาห์ที่ยากลำบากมากจริงๆสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกับกัปตันทีมวัย สามสิบสาม ปีของเราหวังว่าจากนี้เขาจะพบกับความสมหวังบ้างนะครับ ไขว่คว้าเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso เห็นผลงานของเฟเดริโก เคียซ่าจากเกมล่าสุดก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้รับโอกาสมากเท่าที่ควร ดาวเตะอิตาเลียนส่งสัญญาณไปยังเฮดโค้ชอาร์เนอร์ด้วยการสร้างความอันตรายได้มากกว่าผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลคนไหนๆที่เวมบลีย์ตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเคียซ่าลงเล่น สิบเอ็ด นัดคิดเป็นเวลาเพียง สามร้อยแปดสิบเจ็ด นาที ปัญหาเรื่องความฟิตตั้งแต่ตอนต้นฤดูกาลคือสิ่งรบกวนช่วง สิบแปด เกมหลังเขาก็มีชื่อติดทีม สิบหก นัดอย่างไรก็ตามมีถึง สิบเอ็ด เกมที่เขาไม่ได้ถูกส่งลงสนามท่ามกลางความไม่สม่ำเสมอของกองหน้าคนอื่นๆที่ไม่นับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่เคียซ่ากลับไม่ได้รับโอกาสมากนักกระทั่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาตอนเหลือ สิบหก นาทีสุดท้ายขณะที่ลิเวอร์พูลตามหลัง ศูนย์ต่อสอง เคียซ่านำเสนอสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดหายไม่เพียงแต่เป็นคนทำประตูได้เท่านั้นอดีตแข้งยูเวนตุสยังสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษนิวคาสเซิลถึง ห้า ครั้งมากกว่าผู้เล่นตัวจริงหรือสำรองลิเวอร์พูลทุกคน เปรียบเทียบกับกองหน้าด้วยกันคือดิโก้โชต้าสองครั้งหลุยส์ ดิอาซและซาลาห์คนละหนึ่งเท่ากับว่าเคียซ่าคนเดียวได้บอลในเขตโทษคู่แข่งมากกว่าแนวรุกตัวจริงทั้งหมดแม้เกมจะเปิดมากขึ้นในช่วงที่เขาลงสนามอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนตัวของอาร์เนอร์ถ้าว่าเรื่องของสถิติแง่อื่นเคียซ่าก็ยังมีส่วนร่วมไม่ว่าเอาชนะการดวลมากที่สุดเท่ากับเจเรลคอนซาและดิอาซโดยดวลชนะภาคพื้นดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นผู้เล่นที่ถูกทำฟาวล์มากที่สุดที่ สาม ครั้งสถิตินี้สะท้อนให้เห็นถึงของที่ยังมีในตัว อาร์เนอร์อธิบายว่าทำไมผู้เล่นอย่างเคียซ่าหรือกระทั่งฮาวิเอลเลียตถึงมีโอกาสลงสนามน้อย เขาให้เหตุผลถึงสาเหตุหลักมาจากจำนวนเกมที่ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นในทุกรายการ แม้ว่าปกติการมีโปรแกรมการแข่งขันอัดแน่นจะเปิดโอกาสให้คนเป็นโค้ชสามารถหมุนเวียนผู้เล่นเพื่อรักษาสภาพความฟิตได้ แต่อาร์เนอร์บอกว่าสถานการณ์นี้กลับส่งผลเสียต่อทางเลือกสำหรับการ rotation แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเพราะผู้เล่นเหล่านี้แทบไม่ได้ฝึกซ้อมร่วมกับตัวจริงเลย หากดูจากตารางแข่งขันของเราตลอด สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา เขายกตัวอย่างว่าหากทีมแข่งวันเสาร์กับอังคาร ผู้เล่นที่ลงสนามในวันเสาร์จะมีเพียงแค่ session ฟื้นฟูร่างกายในวันอาทิตย์ทำให้ไม่ได้ลงซ้อมจริงจัง ส่วนในวันก่อนแข่งจะมีเวลาซ้อมแท็กติกเพียง สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเดินขยับเขยื้อนมากกว่าการเล่นฟุตบอลจริง ทำให้แทบไม่มีเวลาให้พวกเขาตัวจริงกับตัวสำรองได้แข่งขันกันเอง อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์เสริมว่าวันหลังจากการแข่งขันเขาและผู้ช่วยจะมีโปรแกรมฝึกซ้อมที่ดีมาก และผู้เล่นมักจะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาในช่วงเวลานั้น นั่นจึงเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะได้แสดงให้เห็นว่าพัฒนาขึ้นหรือไม่ และเข้าใกล้ระดับของตัวจริงมากแค่ไหน รวมถึงผลงานเมื่อลงสนามในฐานะตัวสำรองด้วย แม้ว่าผลงานของเคียซ่าจะน่าประทับใจและเขาควรได้รับโอกาสมากกว่านี้ แต่ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อโอกาสในการลงสนามของเขาคือ ตารางการแข่งขันที่อัดแน่นของลิเวอร์พูลซึ่งส่งผลกระทบต่อการฝึกซ้อมและการ rotation ผู้เล่น ตามที่อาร์เนอร์อธิบายไว้ โอกาสของเคียซ่าจึงอาจขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการทีมของอาร์เนอร์และการแสดงศักยภาพของตนเองได้ในโอกาสที่ได้รับรวมถึงบนสนามฝึกซ้อม คอลมอร์ชี้หนุนไม่ดีพอสวมชุดหงส์แนะย้ายไปสาลิกา สแตนคอลมอร์ออกโรงวิจารณ์ดาวินนูนเยสว่าเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่และไม่ดีพอที่จะเล่นให้ลิเวอร์พูล นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวสถิติสโมสร มูลค่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ทำได้เพียง สี่สิบ ประตูและ ยี่สิบสอง แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยสามสิบหก นัด ตอนนี้โอกาสในการลงเป็นตัวจริงของเขาถูกจำกัดหลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทีม จากการลงเล่น สี่สิบ เกมฤดูกาลนี้ หัวหอกอุรุกวัยเป็นตัวจริงแค่ สิบเจ็ด นัด และในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ แปด นัดเท่านั้น อีกทั้งทำได้แค่ เจ็ด ประตูตลอดทั้งซีซั่น คอลมอร์สนับสนุนให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อีซัก และพูดถึงปัญหาของนุนเยสว่าทำไมเขายังไม่สามารถทำตามมาตรฐานที่ลิเวอร์พูลต้องการได้ ผมคิดว่าข่าวลือเกี่ยวกับอีซักย้ายมาลิเวอร์พูลจะไม่หายไปเร็วๆนี้ และนิวคาสเซิลอาจจะต้องขายนักเตะเพราะปัญหาทางการเงิน โดยเฉพาะถ้าพวกเขาพลาดการไปเล่นแชมเปี้ยนลีก คอลมอร์กล่าวกับคอร์ทออฟไซด์ตอนที่นูนเยสย้ายมาลิเวอร์พูลเขาดูมั่นใจมาก แต่ตอนนี้เขาดูเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว อาจจะเพราะความกดดันที่เขาเจอที่แอนฟิลด์ซึ่งแตกต่างจากที่เขาเล่นที่เบนฟิก้า หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง